ครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับในเรื่องของการ ควบคุมให้ contactor ทำงาน contact ที่จะมา เป็นตัวสาธิต ก็จะมี contact ที่เป็น contact main contact อยู่ สาม หน้า contact หน้า contact ที่ หนึ่ง หน้า contact ที่ สอง หน้า contact ที่ สาม ดูได้จากตัวเลข หนึ่ง สาม ห้า อันนี้คือ main contact จุดที่จะจ่ายไฟเข้า ส่วน main contact จุดที่จะจะจ่ายไฟออกก็คือ สอง สี่ หก ที่จะต่อไปยังมอเตอร์ใช้งาน ส่วนด้านบนก็จะเป็นคอยของ contactor ตอนนี้จะมาสาธิตวิธีการต่อ ให้ contactor ทำงาน โดยจ่ายไฟไปแล้ว contactor จะสามารถทำงานได้ สายไฟที่ใช้นะครับ สายสีน้ำตาลจะแทนสายลาย ก็เอาสายลายนะครับ ต่อเข้ากับหลัง circuit breaker ในที่นี้ circuit breaker จะแทนอุปกรณ์ตัดตอนหรืออุปกรณ์ป้องกันวงจร จากลาย ก็จะมาเข้าที่ คอยของ contactor แล้วก็ออกจาก อุปกรณ์ ป้องกันวงจร จุด neutral neutral จะใช้เป็นสายสีฟ้าหรือสายสีน้ำเงิน ของตัว circuit breaker ก็จะต่อเข้ากับคอยของ contactor จุดที่เหลือคอยของ contactor โดยปกติทั่วไปจะใช้สัญลักษณ์หรืออักษรกำกับเป็น เอ หนึ่ง และ เอ สอง ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจ่ายไฟ ให้ กับตัว contactor contactor จะสามารถทำงานได้ นะครับจ่ายไฟแล้วปุ๊บ contactor ทำงาน ถ้าต้องการจะให้หยุดการทำงานของ contactor ก็เลือกจ่ายไฟ อันนี้คือในกรณีที่ จะให้ดูว่า contactor สามารถที่จะทำงานได้ ต่อไปจะมาดูวิธีการควบคุมให้ contactor ทำงานโดยใช้ สวิตช์ปุ่มกดที่เรียกว่า push button switch แล้วก็ใช้ สวิตช์ทางเลือก นะครับ สวิตช์ทางเลือก แล้วก็ตัวหลอดสัญญาณหรือตัว หลอดไฟตรงนี้จะแทนมอเตอร์ เรามาดูการทำงานการต่อวงจรโดยวิธีการควบคุมแบบต่างๆกันนะครับ เริ่มแรกควบคุมโดยใช้ใช้สวิตช์ปุ่มกดหรือที่เรียกว่า push button switch ก็จาก อุปกรณ์ป้องกันนะครับ จากอุปกรณ์ป้องกัน อันนี้จุดนี้เป็นลายนะครับ จุดนี้เป็นลาย ส่วน neutral เราคงไว้ ตำแหน่งเดิมก็คือ neutral เข้าคอยของ contactor ส่วน ลายนะครับลายก็จะมาต่อเข้ากับ สวิตช์ปุ่มกดหรือ push button switch ออกจากสวิตช์ปุ่มกดนะครับ ออกจากสวิตช์ปุ่มกด ก็จะมาเข้าที่คอยของ contactor นะครับ คอยของ contactor ในตอนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจ่ายไฟให้กับ วงจร กดสวิตช์สตาร์ท โดยกดสวิตช์ปุ่มกด contactor จะทำงาน ปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกด contactor จะหยุดการทำงาน ในตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเอา contactor ในวงจรตรงนี้โดยใช้สวิตช์ปุ่มกดมาควบคุมให้มอเตอร์ทำงาน หลอดไฟจะแทนมอเตอร์ เพราะฉะนั้น ก็จะ ต่อสายเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ สายสี น้ำตาลตรงนี้ จะแทนเป็นลายนะครับ แทนเป็นลาย ลายจะถูกมาต่อ เข้ายัง main contact จะถูกมาต่อเข้ายัง main contact เพื่อใช้เป็นสะพานไฟนะครับ เพื่อใช้เป็นสะพานไฟ เป็นตัวจ่ายให้ กับ วงจรของ มอเตอร์ทำงาน ส่วน neutral นะครับ neutral line ผมจ่ายเข้าที่จุดที่หนึ่งของ main contact ส่วน neutral ผมจะจ่ายเข้าจุดที่สามของ main contact หลังจากนั้นนะครับ ก็ นำลาย ที่ออกจาก main contact จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่งที่เป็นสะพานไฟ ไปต่อที่หลอดไฟนะครับไปต่อที่หลอดไฟ หลอดไฟตัวนี้จะใช้แทนมอเตอร์ นะครับหลอดไฟตัวนี้จะใช้แทนมอเตอร์ เข้าจุดแรกของหลอดไฟ นะครับ ส่วนออกจาก main contact จุดที่ สาม ก็จะไปเข้าที่ หลอดไฟหรือตัวมอเตอร์จุดนี้จะเป็น neutral นะครับจุดนี้จะเป็น neutral มาเข้าที่ตัวหลอดไฟ เราลองมาดูการทำงานของวงจรกันนะครับ ในวงจรตรงนี้ถ้าเกิดจ่ายไฟให้กับตัว contactor นะครับตอนนี้วงจรยังไม่ทำงานเราต้องการจะให้ contactor ทำงานนะครับกดสวิตช์ ปุ่มกดนะครับ contactor จะทำงานสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมกดสวิตช์ปุ่มกด contactor ทำงานหลอดสัญญาณนะครับหลอดสัญญาณหรือหลอดไฟที่ใช้แทนมอเตอร์เนี่ยจะติดถ้าปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกด หลอดไฟจะดับอันนี้คือการควบคุมให้ contactor ทำงานโดยใช้สวิตช์ปุ่มกดนะครับกดทำปล่อยหยุดกดทำปล่อยหยุดถ้าต้องการจะ ปลดวงจรก็ off circuit breaker ต่อไปผมจะปลดวงจรก่อนนะครับ วงจรที่เหลือยังคงเป็นวงจรเหมือนเดิมนะครับยังยังคงเป็นวงจรเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผมปลดสายลายนะครับปลดสายลายที่จ่ายมาจากตัว circuit breaker เนี่ยเข้ายังสวิตช์ปุ่มกดนะครับเข้ายังสวิตช์ปุ่มกด ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับจากการควบคุมโดยใช้สวิตช์ปุ่มกดผมจะมาควบคุมโดยใช้ selector switch หรือที่เรียกว่าสวิตช์ทางเลือกก็เหมือนเดิมนะครับจากลายที่เข้า สวิตช์ปุ่มกด ตอนนี้ผมย้ายจากลายนะครับ สวิตช์ปุ่มกดมาเข้ายังสวิตช์ทางเลือกนะครับ มาเข้ายังสวิตช์ทางเลือก ออกจากสวิตช์ทางเลือกนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเลือก เดี๋ยวขอย้ายตำแหน่งตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เข้าสวิตช์ทางเลือกนะครับ เข้าสวิตช์ทางเลือก ออกจากสวิตช์ทางเลือกก็จะมาเข้าคอยของ contactor เข้าที่จุด เอ หนึ่ง จุดลายนะครับสำหรับวงจรนี้การทำงาน เมื่อกดสวิตช์ทางเลือกหรือบิดสวิตช์ทางเลือก contactor จะทำงาน แล้วก็มอเตอร์จะหมุน ในกรณีที่ต้องการจะหยุดการทำงานของวงจรก็บิดสวิตช์ทางเลือก ให้หน้า contact ของสวิตช์ทางเลือกจากออก contactor ก็จะหยุดการทำงาน มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนในกรณีการควบคุมโดยใช้สวิตช์ทางเลือก มันจะเหมือนกับการใช้สวิตช์ทางเดียว สวิตช์ที่ใช้ตามบ้านปิดเปิดนะครับ ก็คือเรากดสวิตช์ contactor จะทำงาน มอเตอร์จะหมุน ปล่อยมือออกจากสวิตช์ contact ก็จะทำงาน การทำงานจะเหมือนกันนะครับ ก็คือจ่ายไฟเข้ามา บิดสวิตช์ทางเลือก ไฟจะเข้า contactor contactor จะทำงาน มอเตอร์จะหมุน ต้องการจะหยุดการทำงานของมอเตอร์หรือ contactor ก็บิดสวิตช์ทางเลือกหรือ selector switch อีกครั้งหนึ่ง วงจรก็จะหยุดการทำงาน จบการบรรยายสาธิตวิธีการควบคุมให้ contactor ทำงานโดยใช้สวิตช์ปุ่มกดและสวิตช์ทางเลือก